ขอเพลงใหม่เนาะ พูดได้นะหยุดนิดหนึ่งนะ
หมึกย่างในชุดเครื่องแบบเลยครับ
สวัสดีผู้ใหญ่ต้องแสงนะครับพี่น้อง นะครับนี่ก็คือการเป็นผู้นำทำได้ทุกอย่างครับ ไม่ใช่ว่าจะทำได้อย่างเดียว ยกตัวอย่างนะครับ
เน้นๆเลยนะครับ
ผู้ใหญ่ วัฒนชัยท่านก็เป็นได้ทุกอย่างเหมือนกันเป็นมัธยกก็ได้ ร้องเพลงก็ได้เตะฟุตบอลก็ได้ <laughs> การเป็นผู้นำนะครับ เราจะสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆวันนี้มีอบต.สมาชิกสภาของเราก็มาร่วม ซึ่งเป็นผู้เห็นชอบในร่างข้อบัญญัติปีงบประมาณ 2,500 ท่านต่อไปนะครับท่านพัชรพลเพ็งพินิจ วันนี้ท่านก็ส่งลูกสาวเข้าประกวด
อันนี้ทำจากอะไรครับกระทง
ผมเองก็ส่งลูกสาวเข้าประกวดเหมือนกัน
อ๋ออาหารปลาครับ โอ้สวยงามมากเลยครับ
มาช้า พาน้องเขาไปแต่
นี่ธรรมชาติครับธรรมชาติ
งหน้าอยู่นะครับ ให้เลิกตั้งแต่เที่ยงบอกว่าจะเรียนก่อนบ่าย
จากอาหารปลา
2:30 ไปรับที่สมสมาเลยช้านิดหนึ่งนะครับ ผลงานเพลงต่อไปครับขาดเธอขาด
การนะครับก็ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับก็ เป็นบทเพลงครับช้าๆ
กล้วยทอด
ไอเซียวอยู่เป็นหมู่ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
ปิ้งครับ
สองสองสองกระทงค่ะสวย
สวยงามมากเลยครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่
ช่อง
สละเวลานะครับมาร่วมกิจกรรมนะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลคาละแมจัดขึ้น
ครับ ช่
นะครับก็ถือว่าทุกท่านนะครับได้มีส่วนร่วมนะครับกับการใช้งบประมาณครั้งนี้นะครับ
องคนขายน้ำโดยต้น
พื้นที่คาราแมะเป็นพื้นที่ที่น่าอยู่ ที่สุดนะเราต้องอันนี้คือไม่ได้ชมมาไม่ได้ชมต่อหน้านะครับไม่ได้ชมต่อหน้า เพราะว่า ตำแหน่งอย่างพิจารเจอมา ทุกสนามว่าอย่างนั้นนะครับทั้งสนามบุกสนามลุกสนามรับนะครับเข้าห้องผู้ว่ามาแล้วก็มีนะครับ เรียกนายอำเภอเรียกเข้ามาแล้วก็มีนะครับมีอยู่คาราแม่นี่แหละครับมีความสุขมากๆครับแล้วแต่ชาญจะทำว่าอย่างนั้น <laughs> แล้วก็พี่น้องก็ใจดีครับออกไปพื้นที่อย่างเงี้ยนะครับมีหมักซิดาก็ให้กินหมักซิดา
ใช่ค่ะ
นะครับขออะไรได้หมดครับออกแผนที่ภาษีตอนเนี้ยเนี่ย
จะมีของ ใช่ค่ะ
ปิดหน้าก็ยังจำได้ว่าเป็นพิชาญ นะนาแววเขาจำได้นะเห็นได้ยินเสียง นะครับก็ชื่นชมพี่น้องนะครับที่อุตส่าห์จำ นะครับเป็นห้องคลังแต่ก็พี่น้องออกไปไหนก็พี่น้องก็ยังจำกันได้อยู่
ทุกนโยบายและแผนพัฒนาการ
เราทั้งสองคนปีนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ